สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิจัยไทยคิดครับผมทินโชคกมลกิจนะครับก็มาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงเย็นทางทีวีไทยแห่งนี้นะครับรายการของเรานะครับร่วมกันสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวและทีวีไทยแห่งนี้ครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันกับสารต้านอนุมูลอิสระครับจะเป็นอย่างไร เอ๊ะ แล้วไอสารต้านนี้มันมายังไงวันนี้เราได้ทราบกันแน่นอนเลยนะครับ นะฮะ ซึ่งแต่ละอย่างนั้นเป็นฝีมือของคนไทยอย่างแท้จริงนะครับ เช่น นะฮะ เป็นอาหารเสริมมังคุดอัดเม็ดอ่านะครับ ยังมีทั้งไอศครีมและเครื่องดื่มจากดอกไม้ด้วยนะครับ และผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีมในวันนี้นะครับเป็นสาวสวยทั้งสี่ท่านเลยนะครับทีมแรกชื่อทีมว่ามังคุดครับขอต้อนรับคุณรุ่งวดีกลิ่นหอมและคุณสุธีราอินพุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทีมมังคุด
ค่ะ
เอ๊ะทีมชื่อทีมมาจากไหนครับตั้งกันเอง
ตั้งกันเองค่ะ
อีกทีมหนึ่งครับทีมดาราครับขอต้อนรับคุณลลิดาเกียรติกอบชัยและคุณณภัสพรเทศยุคุณทรครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะนะฮะทั้งสองทีมทีมนี้ประกอบอาชีพอะไรครับเป็น
พนักงานขาย
พนักงานขาย
ใช่ค่ะ
ขายอะไรบอกได้ไหมครับ
เครื่องถ่ายเอกสารค่ะ
ทั้งสองทั้งสองท่านเป็นเพื่อนกันเพื่อนร่วมงาน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
กัน
ค่ะ
ฝั่งนี้ละครับประกอบอาชีพ
เลขานุการ
มีความรู้เกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระไหม
มันช่วยให้เราเนี่ยดูไม่แก่ค่ะไม่แก่มันเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระของเราใช่ผู้หญิงจะค้นคว้าเรื่องนี้อยู่แล้ว
เออมันมันช่วยอะไร ไอ้เรื่องที่แบบชะลอความ
ใช่แก่
ความแก่
ใช่ค่ะใช่
นะฝั่งนี้เคยได้ยินไหม
อ่ามันก็เกี่ยวกับ
ต้านมะเร็งหรือเปล่า
ต้านมะเร็ง
แล้วรู้ไหมว่าไอสารอนุมูลอิสระนี่มันมาจากอะไร
ผลไม้ค่ะ
มีผลไม้ชนิดใดบ้างที่ที่คิดว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ
มะเขือเทศ
ๆมะเขือเทศถูกมีอะไรครับ ผลไม้ผลไม้ ชื่อทีมชื่อทีมชื่อทีมชื่อ
ชื่อชื่อทีมเขาไปเลย
ทีมค่ะชื่อทีมชื่อทีม
ทีมเขา
มังคุด
เลยค่ะ
มังคุด
ดอกไม้มีไหมดอกไม้มีไหมดาราเนี่ย
เนี่ยค่ะใช่เลย
มีค่ะใช่
ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ผลไม้นะครับก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาทำความรู้จักแน่นอนครับกับมังคุดนะครับเชิญชมครับ
แซวนะ
มังคุดมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Garcinia mangostana เป็นผลไม้ไทยที่ได้รับสมญานามว่า ราชินีแห่งผลไม้ ด้วยลักษณะของกลีบเลี้ยงที่หัวขั้วของผล คล้ายมงกุฎราชินี และมีรสชาติอร่อย อุดมไปด้วยสารอาหาร วิตามินและเกลือแร่นานาชนิด ที่ให้ประโยชน์นานับประการต่อสุขภาพ ปัจจุบันกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สามารถทำการศึกษาถึงประโยชน์จากสารสำคัญที่มีอยู่ในมังคุด คือสารแทนนิน และแซนโทนแทนนิน เป็นสารที่ช่วยในการสมานแผล และช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น แซนโทนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยชะลอความชรา และเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้ไทยก็มาพร้อมกับคุณพุทธชาติรุ่งเจริญนะครับซึ่งเป็นตัวแทนนักศึกษาจากภาควิชาวิศวกรรมการอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพุทธชาตินะฮะยินดีต้อนรับครับ
และเราก็มาพร้อมกับนี่ครับนี่คืออาหารเสริมมังคุดอัดเม็ดนั่นเองนะครับอยากจะทราบว่ามี ทำให้เราแบบกินเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ลดการก่อตัวของเซลล์มะเร็งอีกด้วย
และวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตครับวิธีการทำอาหารเสริมมังคุดอัดเม็ด
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เรามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ทางนี้เลยฮะให้ให้เนื้อที่กับน้องพุทธชาติหน่อย
แล้วก็เริ่มด้วยจากผงมังคุดก่อนเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ เป็นสารช่วยในการแตกตัวค่ะ
นี่นะฮะผู้เข้าแข่งขันดูดีๆนะครับไม่แน่คำถามอาจจะมา
และตัวสุดท้าย
เออเรา
จากขั้นตอนการทำนะฮะ
เราก่อนที่เราจะใส่สารละลาย binder ลงไปนะคะ เราต้องผสมให้สองส่วนนี้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็เปิดสวิตช์อันนี้ค่ะ ไปที่
เลขเท่าไหร่
volume ที่ต่ำที่สุดก็คือเลขหนึ่งค่ะ พอแล้วค่ะ
อะแค่นั้นนะฮะ
คือทำให้ผงสีขาวๆที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี้ยค่ะ เข้ากับผงมังคุดเริ่มต้นที่เราใส่ลงไป
อ่า
ต่อไปก็คือขั้นตอนของการใส่สารละลาย binder นี้นะคะ
ครับครับ
ขั้นตอนนี้เป็นการทำแกนูเปียกอะค่ะ
ทั้งสองทีมสามารถที่จะเข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับสงสัยอะไรถามได้นะครับ
เนี่ยค่ะ พอเราใส่สารละลาย binder ลงไปหมดแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็น อนุภาคที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้คือการทำแกนูเปียกค่ะ ที่บอกว่าเป็นแกนูเปียกเนื่องจากว่าเราใช้สารละลายยึดเกาะเป็นเป็นสารละลายค่ะ เราไม่ได้ใช้เป็นผงแห้ง ค่ะ พอเราได้เป็นแกนูเปียกอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราต้องนำไปผ่านการอบก่อนค่ะ เพื่อลดความชื้น
ครับ
ค่ะ แล้วได้เป็นผงแบบนี้เราถึงจะนำไปใส่เครื่องตอกเม็ดแบบปั๊มเดี่ยว แล้วก็ตอกมาเป็นเม็ดสุดท้ายแล้วก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ
อ๋อ อบก่อน
ค่ะอบก่อน
หลังจากอบค่อยมาเป็นอย่างนี้
ค่ะแล้ว
พอเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บเราค่อยไปเข้า
เครื่องตอกค่ะ
ที่ตอกเครื่องตอกออกมาเป็นเม็ดซึ่งจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้คุณผู้ชมครับก็อยู่ภายใต้โครงการ ไอ อาร์ พี ยู เอส
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนนะครับให้ทุนแก่นักศึกษาปีสุดท้ายนะครับในการที่จะวิจัยนะครับสิ่งต่างๆเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับซึ่งสนับสนุนโดยสกวหรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องพุทธิชาติมากๆเลยนะครับที่มาสาธิตนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะทั้งสองทีมเชิญประจำที่เข้าสู่คำถามที่หนึ่งครับเชิญครับ ตั้งใจฟังคำถามให้ดีครับคำถามที่หนึ่ง ถามว่า ส่วนใดของมังคุด มีสารแซนโทนหรือสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุด นะครับข้อที่หนึ่งเนื้อมังคุด ข้อที่สอง เม็ดมังคุด หรือข้อที่สาม เปลือกมังคุด มือวางข้างๆครับ
อันนี้แน่น
วางข้างๆครับ พร้อม กดครับ ฝั่งทีมดารากดก่อนนะครับมา คุณเมย์และคุณตาครับ
อันนี้คิดตรงกันค่ะคิดตรงกันว่าน่าจะเป็นเปลือกค่ะ
ครับอ่ะว่า ทำไมถึงคิดว่าเป็นเปลือก
เคยได้ยินว่าเปลือกมังคุดเนี่ยมันจะเหมือนแบบมีสมุนไพรหรืออะไรอยู่ที่ทำให้
ว่า
ร่างกายเนี่ย ดีเออสดชื่นขึ้น
สดชื่นขึ้นอ่าดูดีขึ้นจากเปลือกมัน
ครับตรงตอบเปลือกมังคุด
เปลือกค่ะ
เอาอะไรดี
ทีมมังคุด
เคยได้ยินมาว่า
ปรึกษากัน
เราเคยได้ยินอืม
เปลือกมังคุดเนี่ยสามารถใช้ย้อมผ้าได้นะคะ ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองเนี่ยสามารถ
อืม
ใช้ทำสบู่ได้
ใช้ทำสบู่เปลือกมังคุดได้
นะครับเพราะฉะนั้นจะตอบ
เปลือกมังคุด
เปลือกมังคุดค่ะ
เหมือนกันนะครับอ่าและคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้นะครับข้อที่เราถามว่าส่วนใดของมังคุดมีสารแซนโทนหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดนะครับระหว่างเนื้อมังคุดเม็ดมังคุดและเปลือกมังคุดทั้งสองทีมตอบว่าเปลือกมังคุดเป็นคำตอบที่
ค่ะ
ถูกครับ เนื่องจากทีมดาหลาตอบก่อนนะฮะข้อนี้ก็รับไปสองคะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมมังคุดนะครับได้ไปหนึ่งคะแนนครับ และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการวิจัยการพัฒนาอาหารเสริมมังคุดอัดเม็ดนะครับขอเรียนเชิญดรสุกัญญาวิชุกิจครับอาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมการอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับขอเรียนเชิญครับเชิญครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญทุกท่านมาทางด้านนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ งานวิจัยตรงนี้มันคืออะไรฮะ
ก็คือทางบริษัท เอ็น ดับเบิลยู Rich เนี่ยนะคะเขาได้ผลิตน้ำที่เป็นเครื่องดื่มนะคะของมังคุดอยู่แล้วเพื่อเป็นเครื่องดื่มเสริมสุขภาพนะคะ
ครับ
ปัจจุบันเขาก็มีทำเป็นลักษณะของแคปซูลนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะทำที่มีลักษณะที่เป็นออร์แกนิกมากขึ้น ก็คือต้องการให้เราเนี่ยลองทำเป็นรูปอัดเม็ดขึ้นมาเป็นลักษณะเม็ดนะคะที่เห็นเห็นลักษณะของมังคุดเลย
คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนี่คือธรรมชาติมากขึ้นว่างั้นแหละ
นะคะ ใช่ค่ะ ก็คือต้องต้องดูว่าทำยังไงถึงให้ขึ้นมาเป็นเม็ดได้ดีนะคะแล้วก็ทำยังไงถึงให้เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยต้านพวกเซลล์มะเร็งได้จริงหรือไม่
อืม ได้จริงไหม
ได้จริงค่ะ ก็มีการนำไปทดสอบดูแล้วนะคะ ได้จริง
แล้วไอ้ชะลอความแก่นี่แหละครับ
ชะลอความแก่ก็คือมันมาจากคำว่าต้านอนุมูลอิสระนะคะคือว่าร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์ใช่ไหมคะพอเราแก่ชราเนี่ยเซลล์ก็จะเริ่มมีการขาดอิเล็กตรอน
ครับ อืมครับ
นะคะนั่นแหละมันจะเกิดเป็นอนุมูลอิสระทีนี้ตัวสารแซนโทนที่มีอยู่ในมังคุดเนี่ย
ครับ
จะช่วยต้านได้ค่ะ
ครับซึ่งไอสารแซนโทนตรงนี้นะฮะ หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะพบมากใน
ค่ะ ในเปลือกนะคะของมังคุดนะคะตัวเปลือกนี่จะมากที่สุดนะคะรองมาก็คือเมล็ดแล้วก็ตัวผลเนี่ยน้อยที่สุด
พบมากที่สุดในเปลือกนะครับ
ค่ะค่ะ ในเปลือกค่ะ
เอาละครับ วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณอาจารย์สุกัญญามากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เรารู้สึกร้อนร่างกายเหลือเกินนะอากาศร้อนนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่ชอบดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรเย็นๆนะครับหรือว่าชอบทานไอศกรีมเพื่อสุขภาพช่วงหน้าห้ามพลาดเป็นอันเด็ดขาดนะครับกับงานวิจัยที่มาจากดอกไม้สักครู่เดียวในวิจัยไทยคิดครับ
ดอกไม้สวยๆ สีหวานเหล่านี้หลังจากนำมาวิจัยค้นหาคุณประโยชน์ในด้านต่างๆแล้วพบว่าดอกไม้ของไทยอย่างดาหลา ดอกเข็ม กุหลาบมอน ดอกบัวและอัญชัน มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลยทีเดียวผลงานเป็นที่น่าพอใจจึงนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรจากดอกไม้สร้างความแตกต่างแปลกใหม่ให้กับผู้บริโภคเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับท้องถิ่น
เราได้รายได้รายได้มากขึ้นมากกว่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ เคยขาย สองร้อยกว่าขวด ก็ตอนนี้ขาย เจ็ดร้อย ขวดต่อหนึ่งวัน
งานวิจัยระดับท้องถิ่นช่วยสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้แก่ผู้ประกอบการ คณะวิจัยจึงพัฒนาต่อยอดกลายเป็นไอศกรีมดอกไม้ไทยที่มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระเพื่อการผลิตในเชิงพาณิชย์ได้มากถึง สิบห้า รสชาติ แล้วนำมาสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภค สามร้อย ราย จนพัฒนาสูตรไอศกรีมดอกไม้ไทยที่ได้รับความนิยมที่สุด ห้า ชนิดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ไอศกรีมวันมอรสชาติต่างๆอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ
ครับท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็ยืนอยู่ท่ามกลางความสวยงามของดอกไม้นานาชนิดนะครับ
อืม
แต่ว่าดอกไม้เหล่านี้ก็ไม่ได้มีเพียงแต่ความสวยงามอย่างเดียวนะครับ ยังมีประโยชน์ สามารถนำมาทำเครื่องดื่มสมุนไพรจากดอกไม้ แล้วก็ไอศครีมดอกไม้อีกด้วยนะครับ
นี่นะฮะจากดอกไม้ทั้งห้าชนิดครับคุณผู้ชมครับ ดอกดาหลานี่ก็เป็น ดอกไม้ท้องถิ่นของ อำเภออัมพวา ต้นจะคล้ายๆข่าต้นข่า นะครับดาหลาเนี่ยจะมีรสชาติเผ็ด เวลาเรามา นะฮะผสมทำออกมาเป็นน้ำอย่างนี้เนี่ยแน่นอน จะต้องลดความเผ็ดลง นะครับตอนนี้ให้คุณผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่านนะฮะได้ดื่ม นะครับ น้ำดอกดาหลา
ครับ
อย่างเต็มรูปแบบจริงๆนะครับให้ให้ให้รู้ถึงรสชาติของน้ำดอกดาหลา
เป็นไง
งั้นผมไปก่อนนะครับ
อ่ะ
เปรี้ยว
ไปแล้วแหละฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากลองลองดื่มดูรสชาติเป็นยังไงครับ
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวค่ะ
รู้สึกถึงความเผ็ดบ้างไหม
อ่าใช่มันจะเผ็ด
นิดหน่อย
สรรพคุณของน้ำดอกดาหลาเนี่ยจะช่วยเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะครับนอกเหนือจากความเผ็ดร้อนของมันแล้วนะครับ เข้าสู่คำถามที่สองนะครับเชิญประจำที่ครับ คำถามที่สองถามว่าการเติมส่วนผสมใด ในน้ำพันช์ดาหลาที่ช่วยลดความเผ็ดลงได้ หนึ่ง น้ำมะพร้าว เป็นอย่างนี้ นี่ลูกมะพร้าวนะครับ สอง น้ำตะลิงปลิง
อืม
นะฮะและสาม น้ำผึ้ง เข้าใจนะครับมือวางข้างๆครับ พร้อม
เต็มที่
กดครับ โอ้ฝั่งนี้มือไวจริงๆเลยนะ ฝั่งเลขานุการเนี่ย นะครับ
น้ำมะพร้าวกับน้ำผึ้งเนี่ยมันหวานแต่คือเราไม่รู้ว่าตะลิงปิงเนี่ยมันรส
กับน้ำผึ้ง
เออเพราะน้ำ
อะไร เราก็เลยเลือกไปเลย
วิเคราะห์วิเคราะห์ความแตกต่าง
ใช่
อ๋อคือสองอย่างนี้มันหวานเหมือนกัน
ใช
ใช่
่
อ๋อคือไม่คิดเลยว่าน้ำผึ้งอาจจะมีสารอะไรปุ๊บปั๊บที่จะให้ลดความเผ็ดลงคือเอามันหวานอย่างเดียวแหละ
ก็คือสองอย่างนี้คือมันหวานเหมือนกันเราตัดทิ้งไปเลยใช่ใช่
วิเคราะห์วิเคราะห์จากรสชาติก่อน
ตะลิงปลิงขอบคุณครับ
ครับผม
มังคุดเอ้ย มังคุด
ค่ะ
กดช้าตลอดแล้วมังคุดเอ้ยอ่ะมังคุดว่าไง
ตะลิงปิงค่ะ
เคยทานไหม
เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวใช่
เคย มันเปรี้ยวค่ะตะลิงปิง
มันออกเปรี้ยวๆรสชาติอ่ะ
มันจะเปรี้ยวค่ะ
ตะลิงปลิงตอบเหมือนกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคำตอบที่ถูกต้องครับ คุณบอกว่าตะลิงปิงใช่ใช่ไหม มันเปรี้ยวใช่ไหมอ่าลองทางนี้ไม่เคยทาน
ใช่มันเปรี้ยวค่ะ
ไม่เคย
ทางนี้ทานมาแล้ว ตะลิงปิงเป็นคำตอบที่
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมันเปรี้ยว
เป็นคำตอบที่ถูกครับ โอ้โหคุณผู้ชมมันเปรี้ยวมากเลยนะครับทั้งสองทีมตอบถูกนะครับทีมดาราได้เพิ่มเป็นสองคะแนนมีทั้งหมดสี่คะแนนครับ ส่วนฝั่งทีมมังคุดกดเร็วๆหน่อยนะวันหลังนะ
ค่ะ
ได้เพิ่มเป็นหนึ่งคะแนนรวมเป็นสองคะแนนครับ ตะลิงปลิงเนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวอย่างที่เราทราบกันดีนะครับซึ่งเราถ้าเรานำไปหมักไว้เนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆแล้วตรงนี้แหละนำมาลดความเผ็ดร้อนของดาราได้อย่างดีเลยนะครับ มาถึงของที่น้องๆนะฮะชื่นชอบโดยเฉพาะตัวผมด้วยเหมือนกันนั่นก็คือความอร่อยของไอศครีมเย็นๆนั่นเองนะครับจะมีประโยชน์อย่างไรเชิญพบกับน้องตะวันไทยครับ อ่ะมีผู้ช่วยมาด้วยเหรอฮะ
ครับผม
ท่านนี้คือ
ไทยมาพร้อมกับคุณวิไลสวายน้อยนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และในมือของผมนี้นะครับก็คือไอศครีมจากดอกไม้นะครับอันนี้เป็นโครงการที่เขาต่อยอดมานะครับ
ครับ อืมครับ
และสำหรับตอนนี้เราจะไปทดลองครับว่าในดอกดาราเนี่ยมีวิตามินซีอยู่จริงหรือเปล่า
ค่ะเป็นแลบที่เราจะมาทำการสกัดจากดอกดารานะคะ วันนี้ก็คือเดี๋ยวน้องไทยจะเป็นคนทำนะคะ
อ่ะ
อ่ะครับยังไงครับ
ก็คือเริ่มด้วยการนะคะ ใส่ดอกดาราลงไปต้มนะคะ เพื่อสกัด
ครับผม
ใส่เข้าไปใน
บีเกอร์ค่ะค่ะนี่ค่ะที่แท่งแท่งแก้วค่ะ
นะฮะ ต้มให้เดือดนะครับ
จากนั้นเรา
ค่ะ
อันนี้จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรอ
ดีเลยครับ
นะครับ
อ่ะสมมติต้มเสร็จแล้วปุ๊บจะเป็นยังไงฮะนี่คือตัวอย่าง
ดูนะคะโอเค
นี่คือต้มเสร็จแล้ว
ที่ต้มแล้วต้มเสร็จแล้วแล้ว
แล้ว
นะครับ
มียังมีความร้อนอยู่นะฮะอันนี้ยังไงครับนี่คือที่กรอง
ค่ะกลวยกองนะ
ที่กรอง
กรวยกรอง
คะ ค่ะ
นะอ่ะลองดูครับมันร้อนมากๆ
ลอง
มันร้อนนะครับ
เลยนะครับ
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเค
ก็คือจะได้สีประมาณนี้ค่ะ
หลังจากที่ได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาเติมสารต่างๆนั่นแหละนะครับสารเคมีต่างๆเพื่อที่จะให้
แต่ ต่างค่ะ ได้แล้วก็จะได้สีอย่างนี้
ออก
สีแบบนี้
นะคะแล้วก็มาเพื่อเราจะมาหาวิตามินซีกันค่ะวันนี้โดยเราจะดูว่ามีสารอยู่เท่าไหร่โดยเรารู้ความเข้มข้นของสารที่เรา
เติมลงไป
ใส่ไปอยู่แล้วค่ะก็คือสารโซเดียมไทโอซัลเฟตนะคะ
อ่าโอเค ใส่เท่าไหร่ครับอันนี้จะใส่เท่าไหร่ครับ
ก็คือต้องดูจนกว่าสีตัวนี้จะเริ่มเปลี่ยน
เปลี่ยนสีใช่ไหมครับ
ค่ะตัวนี้จะเปลี่ยนนะคะแล้วก็เติมน้ำแป้งนะคะเพื่อเป็น
สีแดงได้นะ
indicator เพื่อบอกจุดยุติของเรานะคะแล้วก็มาทำการไตเตรตอีกครั้งนะคะ
อ่ะเปลี่ยนสีไปสักงั้นแล้วนะครับจากสี
อ่าเปลี่ยนแล้ว
นี่ค่ะก็คือนี่จะบอกว่าแล้วเราค่อยเอาปริมาณสารที่เราใช้ไปก็คือ
เอ้า
ครับ
ประมาณ ยี่สิบห้าเนี่ยไปคำนวณอีกทีก็จะรู้ว่าเรามีวิตามินซีอยู่เท่าไหร่ซึ่งตัวดารานี้ก็คือจะมีวิตามินซีค่อนข้างมากอยู่
อ๋อ ครับนะครับนี่คือขั้นตอนในการนะฮะตรวจสอบว่าดอกไม้ดารานะครับหรือว่าดอกไม้ชนิดอื่นๆก็ตามเนี่ยว่ามันมีวิตามินซีเท่าไหร่นะครับงงไหมฮะมีอะไรจะถามคุณวิไลก่อนไหมครับก่อนเข้าสู่คำถามมีไหม
ไม่มีค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนนั้นเดี๋ยวพอดีผมเตรียมไอติมจะมาให้ชิมอะครับ
มีไหมมีไหม อ๋อดีดีดี
ครับแต่ผมต้องไปซื้อก่อนรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไปเอาไปซื้อมาเลย
มีร้านไอติมป้าสวัสดใกล้ๆเดี๋ยวมาผมต้องไปหยิบ
เอาไปไปปลาสวายแล้วไปแล้วอ่านะครับกลิ่นหอมนะคุณผู้ชมครับยังมีกลิ่นหอมจากดารามานะครับทานได้นะครับดอกดารานี่ทานได้นะครับนี่คุณไปซื้ออย่างเดียวคุณต้องพาคุณวิไลไปซื้อด้วยเหรอ
พอดีคุณวิไลตามผมไปด้วยครับอยากกินไอติม
อ๋อครับ ชอบเขาละสิ
อ่ะ
อยากกินไอติมครับ
บอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้
ชอบไอติมค่ะชอบไอติม
อ่าชอบไอติมอ่ะเดี๋ยวลองลองชิมกันดูนะครับอ่า
ชิมเลยไม่บอกนะครับว่ารสอะไร
เชิญหยิบเลยครับเชิญครับ
สีเดียวกันทำไมไม่ใช่รสเดียวกันนะคะ
รสเดียวกันครับ
รสเดียวกัน
รสเดียวกันทั้งหมด
นี่
แต่
ค่ะ
รสเดียวกันครับอ่าเชิญครับเชิญครับ
ผมไม่บอกนะครับว่ารสอะไรนะครับ
เชิญครับ
เป็นไงบ้างคะ
อืม
อืม
เฮ้ยอร่อยนะ
เราจะเลิกคุยกันสักพัก
ชิมกันพอประมาณแล้วนะครับ
หมดค่ะ
แต่อร่อยนะครับ หมดเลยนะครับ ได้ชิมกันเรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณ
ครับผม
ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับคุณวิไลครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วเดี๋ยวเชิญนะครับผู้เข้าแข่งขันประจำที่เลยนะครับ เชิญเลยครับ เอาละครับคำถามที่สามของเรานี่นะครับ ถามว่าไอศครีมที่คุณทานไปเมื่อสักครู่นี้ คุณคิดว่ามีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกไม้ชนิดใด มีสามตัวเลือกครับหนึ่งดอกดารา นะครับสองดอกเข็มแดงอันนี้นะครับดอกเข็มแดงนะครับ หรือสาม ดอก กุหลาบมอน อันนี้ครับ สามอย่างเท่านั้น มือวางข้างๆครับ พร้อม กดครับ แหมอ่อนอันนี้อันนี้เขาดึงจังหวะช้ามากเลยเขาเอ้ยเธอตอบไปเถอะทีมมังคุด ขอให้ตอบถูกแล้วขอให้ทีมนั้นตอบผิดยังมีโอกาส
รสชาติออกเหมือนกับดอกเข็มอะกลิ่นมันอะ แล้ว
ดอกไม้มอนไม่ใช่ไอ้กุหลาบมอนไม่ใช่
กุหลาบมันน่าจะได้กลิ่นกุหลาบแรงกว่านี้นะ
ดารานี่ไม่ใช่
ไม่น่าจะใช่
ตกลงเป็นดอกเข็มแดง
ใช่ค่ะ
ผมครับ ทีมดารา
ดอกกุหลาบเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันอยู่แล้ว และอันเนี้ยไม่มีกลิ่น ส่วนดาหลาที่บอกเนี่ยคือจะมีรสเผ็ด ถ้าเกิดว่าจะใส่ตะลิงปิงไปเนี่ยมันก็ต้องมีเปรี้ยว แต่อันเนี้ยมันหวาน
ถูก
มันก็จะเหลืออยู่อันเดียว ก็คือเข็มแดง
คือ และผู้ที่จะมาให้คำตอบเรานะครับในวันนี้ขอเรียนเชิญดร.อัชราแก้วน้อยรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับเรียนเชิญนะครับ มาพร้อมกับน้องไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญผู้เข้าแข่งขันมาทางด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำไอศครีมทั้งห้ารสนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เชิญนะครับอาจารย์เอาเริ่มจากสีอาสีม่วงนี้ก่อนเลยฮะ
ก็ เริ่มต้นจาก อัญชันนะคะ อันนี้จะเป็นอัญชันมะพร้าวอ่อนค่ะ
เป็นยังไงครับมีอัญชันแล้วก็ผสมกับมะพร้าวอ่อนนะครับ
ค่ะ ก็จะผสมด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึง แล้วก็มีกะทิด้วยนะคะสูตรนี้จะมี
อ๋ออันนี้มีกะทิด้วย
ค่ะ มีกะทิค่ะเป็นกะทิเอ่อ
รสชาติจะออกเป็นประมาณไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวต้องชิมดูค่ะ
ได้ครับอาจารย์ครับ
<laughs> ต้องชิมดูค่ะแต่ว่าทุกรสก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ครับ
ของดอกไม้เป็นธรรมชาตินะคะค่ะ
ครับ อันสีขาว
แล้วรสต่อไปนะคะ อันนี้ ดีมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ อันนี้เป็น เอ่อบัวนมค่ะ เป็นเกเป็นเกสรดอกบัว ซึ่งบำรุงหัวใจนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่เชอร์เบตเข็มค่ะ
อันนี้ครับอาจารย์
มีนมนะคะ แล้วก็เป็นสารสารสกัดจากกุหลาบนะคะ
กุหลาบมอนนี่ใช่ไหม
ค่ะ กุหลาบมอนค่ะอันนี้คือดาราไวน์นะคะ
ครับนี่ครับอันสุดท้ายนี้
ต้องเหมาะกับคนที่โตนิดนึงไม่เหมาะกับเด็กค่ะ
นะอาจารย์ครับอาจารย์เฉลยเลยดีกว่านะครับว่า ไอศครีม นะที่ทั้งสองทีมได้ทานไปซึ่งเป็นคำถามของเรานั้นคือไอศครีมรสอะไรอาจารย์ยกถ้วยนั้นขึ้นมาเราจะรู้ทันทีเลยนะฮะว่าคืออะไร
ค่ะ คือถ้วยนี้ค่ะ
คือ
สตรอเบอรี่เชอร์เบตเข็มค่ะ
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือดอกเข็มแดงนะครับทั้งสองทีมตอบถูกครับ
เข็มค่ะ
นะฮะสรุปคะแนนนิดนึงนะครับทีมมังคุดตอบถูกก่อนนะฮะได้ไปสองคะแนนรวมของเดิมเป็นสี่คะแนนครับ และผู้ที่ชนะการแข่งขันในวันนี้นะครับชาญฉลาดมากในการตอบคำถามนะครับตอบถูกเหมือนกันนะฮะในข้อนี้ได้เป็นหนึ่งคะแนนรวมของเดิมเป็นห้าคะแนนครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับ ทีมดาราด้วยนะครับจริงๆทั้งสองทีมเก่งทั้งสองทีมเลยนะครับเพียงแต่ว่าฝั่งนี้กดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวรบกวน
ค่ะ
เรียนถามอาจารย์เพิ่มเติมนะครับว่าทำไมจะต้องเป็นดอกไม้จากอัมพวาครับ
นักศึกษานะคะได้ไปฝึกงานได้ลงพื้นที่ที่อัมพวานะคะคือไปแนะนำให้ผู้ประกอบการผลิตอาหารเนี่ยทำอย่างไรให้อาหารปลอดภัยนะคะหลังจากที่นักศึกษาอยู่ในพื้นที่อัมพวาในระยะหนึ่งจะเห็นว่ามีดอกไม้ที่เขาปลูกตามบ้านเยอะมากมีดอกเข็มริมรั้วมีดอกอัญชันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ประกอบการกับนักศึกษาก็เลย เอาดอกไม้เนี่ยมาทดสอบสารต้านอนุมูลอิสระ เก็บมาเยอะนะคะเก็บมายี่สิบกว่าชนิดนะคะ
ครับ
ก็คัดว่าห้าชนิดนี้แหละที่ต้านอนุมูลอิสระสูงแล้วก็กลิ่นรสเนี่ยพอจะปรุงแต่งให้เหมาะเข้ากับอาหารและรับประทานอร่อยค่ะค่ะ
อาจารย์ท่านในโครงการนี้มีการต่อยอดอะไรเพิ่มเติมในอนาคตไหมครับ
ก็คือคงจะมีร้านสีมาลานะคะเกิดขึ้นที่ตลาดน้ำอัมพวาร้านสีมาลาเนี่ยก็จะขายผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เป็นทางด้านอาหารหรือขนมที่ทำจากดอกไม้นะคะ
ครับ
ค่ะก็รวมทั้งวันมอแล้วก็รวมทั้งน้ำดอกไม้คนสำเนียงด้วยค่ะค่ะและอาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มขึ้น
อืม ครับผมนี่คือโครงการในอนาคตนะครับอันนี้นะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิปัญญาไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอศครีม
ค่ะ
หรือน้ำดอกไม้แม่ผมเกือบจะเรียกน้ำผลไม้แล้วนะต้องเป็นน้ำดอกไม้เลยใช่ไหมฮะครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อัชรามากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
น้ำดอกไม้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นะขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่านเลยนะครับขอบคุณครับขอแสดงความยินดีกับทีมดาราด้วยนะครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านะครับว่าอาหารนั้นเป็นปัจจัยสำคัญกับร่างกายของมนุษย์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันโรคต่างๆนะครับผลงานที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ฝีมือของคนไทยนะครับเราวิจัยขึ้นมานะครับเพื่อที่จะนำสิ่งที่เป็นผลผลิตของไทยอยู่แล้วนะครับนำมาแปรสภาพให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าส่งเสริมอย่างยิ่งเลยนะครับคำถามประจำสัปดาห์ครับน้องไทยครับ
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่า คุณรู้หรือไม่ว่าอาหารประเภทใดนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ครับ
ส่งคำตอบของคุณนะครับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาแข่งขันในรายการของเราก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับวิจัยไทยคิดสวัสดีครับ